นอกจากอาหารท้องถิ่นแล้วเราก็ยังจะกินฟาสต์ฟู้ดของอาหารท้องถิ่นอีกนะ นี่นะทุกคน อะไรนะจิลลี่หรือจอลลี่บี
jollibee
jollibee นี่
พึ่งขายไก่
อ่ะนี่ นะเป็นผึ้งขายไก่แบบผึ้งอ่ะผึ้งขายไก่นี่ไก่ ก็ ไม่ค่อยต่างจากแมคโดนัลล์หรือ KFC บ้านเราเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดีกว่านะ อันนี้ผมฉีกออกมานะทุกคน
เขาบอกว่าที่เนี่ยแบบนิยมมากมากกว่า KFC ที่ไม่มีเลย ใช่
เห็นแค่แมคโดนัลล์กับนี่ อันนี้แหละ
มีแมคโดนัลล์เนาะเบอร์เกอร์คิงเห็นบ้างนิดๆแต่เนี่ย
เต็มเต็มบ้านเต็มเมือง
เยอะมีทุกที่เลยไปตรงไหนก็เจอ
อืม คือ
ทำ
เอาจริงๆไหม
อ่ะ อ่ะ
สำหรับผมเนี่ย มันเค็มน้อยกว่า KFC
เออแล้วซอสที่เขาให้อะเขาไม่ได้ให้จิ้มซอสมะเขือเทศนะ ที่นี่เขาจะให้จิ้มเกรวี่
อืม
เป็นเกรวี่
อืม
จิ้มแล้วเนียนขึ้นเนาะ
เนี่ยขึ้นไปกบความเค็มอีกนิดนึง เอาจริงๆไหมทุกคน คือตาป้าบอกว่าอะไรนะ มันเค็มกว่า KFC ป่ะใช่ไหม
เออเออเออ
แต่ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเค็มน้อยกว่า เพราะมันอาจจะเป็นไอ้นี่ด้วย อันเนี้ยมันเค็มเกลือ
มัน ใช่
แต่ของบ้านเราเนี่ย KFC เนี่ยจะเป็นเค็มผงชูรส
เอออืมอืม
<laughs>
อ่า
แล้วก็ทุกคนมันมีสองแบบนะ แม่ผมสั่งมาสองแบบ คือแบบเผ็ด ซึ่งผมกินไม่ได้นะทุกคน อันนี้แบบเผ็ดนะ แล้วก็จะมีแบบ
แบบเผ็ดเขาจะมีธงปักมา
ใช่ <laughs> ดูดิเป็น spicy น่ารักมากเลย แล้วก็จะมีนี่อันนี้ original ที่ผมกินเนี่ยหน้าตามันดูเหมือนไก่แมคโดนัลล์นะทุกคน รวมๆแล้วถ้าใครมาผมอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งอร่อยนะ อร่อยมาก
อืมรู้ไหมเหตุผลว่าแบบคนมากินเยอะมาก
ทำไม
น่าจะเป็นแบบแฟรนไชส์แบบ ฟาสต์ฟู้ดท้องถิ่นเว้ยแล้วก็ราคามันถูกมากเลยนะ
อืมถูก
จะบอกว่าเมื่อกี้เราซื้อมาแบบกินเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ซื้อแบบซื้อไอติมซื้อเนี่ยไอเนี่ย bucket เนี่ย6ชิ้น
อืม
มีอะรวมแล้วก็อะไรนะ มีอะไรไหมมะเบอร์เกอร์
มีเบอร์เกอร์อีกสองชิ้น
มีเบอร์เกอร์ประมาณ
500
800
ฮะ
800 800 800ไม่ใช่เหรอ หนูนั่งดูอยู่เมื่อกี้
แปดไม่ใช่แปดอันนั้น800เปโซ
800เปโซคิดเป็น500 500 500บาท
ประมาณ500 บาทเมืองไทย
อ่า ก็รวมทั้งหมดเนี่ยทุกคน ก็ถ้าคิดเป็นเงินเมืองไทยก็ประมาณ500 บาทนะ แต่ถ้าคิดเป็นค่าเงินที่นี่ก็ประมาณ 800เปโซ
อืม สปาเกตตี้กล่องหนึ่งอ่ะเขาขายแค่30 บาทตก30 บาท แล้วก็เซตอาหารเซตหนึ่งอ่ะเซตไก่ทอดเซตอะไรเงี้ยเซตหนึ่งอ่ะ60 บาท
ถูกแล้วอร่อยอ่ะ
เออ
โอเคครับ ก็อยู่กับผมนะครับ bossaพาเพลินนะครับ ก็ต้องมาเปิดคลิปกันตรงนี้นะ เพราะว่าตอนแรกๆก็จะเป็นการชิมไก่นะ คงยังไม่ไปไหนกันใช่ไหม อย่าเพิ่งดูกันให้จบก่อน ก็เพื่อนๆก็อาจจะงงนะครับว่า Jollibee เนี่ยมันคืออะไรนะ เพราะว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นนะ แต่เห็นพ่อผมเนี่ยบอกมาว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีอยู่ ใครเคยลองแล้วก็มาบอกกันได้นะครับว่า Jollibee ของเมืองไทยเนี่ยมันอร่อยไหม แต่วันนี้ผมจะมาดูครับว่าประวัติของ Jollibee ครับ แล้ว Jollibee เนี่ยทำไมมันถึงมีทั่วฟิลิปปินส์ไปหมดเลยไปดูกันเลยครับบอกกันก่อนเลยนะครับ ถ้าพูดถึง Jollibee เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็คงจะไม่รู้สึกคุ้นกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าจอลลี่แต่ว่ารู้หรือไม่นะครับว่า Jollibee เนี่ยก่อตั้งมา 40 กว่าปีแล้วนะ แล้วก็เคยเอาชนะตัวของแมคโดนัลล์มาแล้วด้วยนะ ซึ่งเป้าหมายของ Jollibee นะครับก็คือการที่จะเป็นธุรกิจอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองครับงั้นเรามาเริ่มดูเรื่องราวแสนน่าค้นหาของ Jollibee กันเลยครับก็คือจุดเริ่มต้นของ Jollibee นะครับจากอาหารหวานนะครับของหวานเนี่ยสู่อาหารคาวเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับเห็นมันเป็นร้านไก่ที่ผมกินกันตอนต้นเนี่ยเขามีขายไอศครีมด้วยนะซึ่งจริงๆแล้ว Jollibee เนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเป็นร้านไอศครีมครับในปี 1975 ครับแล้วก็จะมีเจ้าของอย่างโทนี่แทน นะครับที่เรียกสั้นๆนะเพราะว่าชื่อเต็มของเขาก็ผมค่อนข้างอ่านยากผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นต้องขออภัยด้วยและภรรยาของเขานะครับก็ตัดสินใจที่จะซื้อแฟรนไชส์ไอศครีมยี่ห้อแมกโนเลียนะครับและเปิดร้านที่เมโทรมานิลานะครับโดยมีจุดเด่นนะครับให้ขายไอศครีมลูกใหญ่กว่าร้านอื่นๆถึงอย่างนั้นนะครับพวกเขาก็ค้นพบครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวฟิลิปปินส์เนี่ยชอบทานของร้อนๆครับก่อนที่จะทานของเย็นนะครับจึงตัดสินใจเพิ่มเมนูของคาวอย่างแซนด์วิชแล้วก็เบอร์เกอร์เข้ามาด้วยเลย 3 ปีต่อมานะครับได้มีเมนูที่มีชื่อว่ายัมเบอร์เกอร์ได้ถูกคิดค้นขึ้นนะครับและกลายเป็นกระแสฮิตไปทั่วเมืองเลยแทนและภรรยานะครับจึงตัดสินใจโฟกัสกับการทำอาหารคาวครับโดยเพิ่มเมนูอย่างไก่ทอดพาสต้าและเมนูอื่นๆครับ ที่บอกเลยว่าคุ้นลิ้นชาวฟิลิปปินส์เป็นอย่างดีเลยนะร้านอาหาร Jollibee นะครับได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการและขยับขยายสาขาไปเรื่อยๆจนตอนนี้ Jollibee นะครับมีเพียง 5 สาขาเท่านั้นเองเจ้าของร้านอย่างแทนเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างสูงเลยครับว่าฉันเนี่ยจะเป็นบริษัทอาหารเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกและสุดยอดที่สุดในโลกเลยแต่แน่นอนครับว่าสิ่งที่เขาพูดนะครับเป็นความจริงอย่างยิ่งนะครับแต่เพื่อนๆของเขานะครับก็ไม่เชื่อครับเพราะว่าเดี๋ยวนะนายเนี่ยมีแค่ 5 สาขาเนี่ยนายคิดจะไปเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนายฝันหวานไปแล้วหรือเปล่าแล้วหลังจากที่ Jollibee นะครับได้ขายดีมาอย่างยาวนานนะครับศึกแรกของ Jollibee ก็มาถึงครับก็คือศึก Jollibee vs McDonald's ครับในปี 1981 นะครับร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเจ้าดังอย่าง McDonald's ได้บุกตลาดฟิลิปปินส์นะครับแน่นอนนะครับว่าแทนได้รับคำเตือนจากเพื่อนๆผู้หวังดีว่ารีบถอนตัวเถอะก่อนที่จะเจ็บตัวดูยังไงยังไงร้านเล็กๆที่มีแค่ 5 สาขาเนี่ยจะไปเอาชนะแฟรนไชส์เจ้าใหญ่จากอเมริกาที่คิดค้นแฮมเบอร์เกอร์ได้เหรอโชคดีนะครับที่แทนเนี่ยหัวดื้อครับที่จะไม่ฟังคำเตือนของคนอื่นๆนะครับเขายังมุ่งที่จะทำร้าน Jollibee ต่อไปในที่สุด Jollibee ก็สามารถเอาชนะแมคโดนัลล์ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของส่วนแบ่งตลาดหรืออันดับความนิยมที่ลูกค้าเทใจให้นะครับสาเหตุหลักเนี่ยมาจากคุณภาพและรสชาติของ Jollibee ที่ถูกปากชาวฟิลิปปินส์มากกว่าครับอาหารของ Jollibee เนี่ยมีรสชาติหวานกว่าเครื่องเทศมากกว่าและเค็มกว่าพูดง่ายๆว่ารสจัดนั่นเองซึ่งบริษัทใหญ่ๆอย่างแมคโดนัลล์เนี่ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนสูตรของตัวเองได้ดังที่ตัวเองต้องการครับเพราะต้องเป็นตามที่บริษัทใหญ่กำหนดเท่านั้นนอกจากนี้นะครับแทนก็ได้เล่าลูกค้านะครับว่าลูกค้าเนี่ยชอบโปรโมชั่นมากๆครับในการตลาดของ Jollibee มากกว่าและรู้สึกว่าร้านของ Jollibee นะครับให้บรรยากาศที่อบอุ่นมากกว่าจึงเป็นไปได้นะครับว่ากลยุทธ์ของ localization นะครับของ Jollibee เนี่ยนั้นเป็นกลยุทธ์ที่สร้างความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับให้กับการเอาชนะแบรนด์ของ McDonald's ได้และสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของฟิลิปปินส์ได้ในปีที่ 1985 ครับ รวมๆแล้วนะครับทุกคนประวัติของjollibeeที่ดูน่าสนใจของผมที่ผมไปคัดกรองมาก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยได้แพร่พันธุ์ของjollibeeเนี่ยไปทั่วโลกเลยนะก็คือจะไปฝั่งของยุโรปและเอเชียด้วยนะใครอยากรู้มากกว่านี้ครับว่าjollibeeเราประสบความสำเร็จแค่ไหนสามารถไปอ่านไว้ในเว็บแหล่งข้อมูลที่ผมเอามาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใน description ครับถ้าเกิดใครชอบวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับใครไปฟิลิปปินส์ต้องjollibeeนะครับอย่าไปหากินอย่างอื่นนะjollibeeฟาสต์ฟู้ดอันดับ1ของฟิลิปปินส์ครับ